ก่อนสวัสดีวันนี้อยู่ผมแคนแคนวันนี้จะไปเล่น Melon Sandbox ไม่ใช่อยู่ในมือถือ แต่อยู่ในคอม โอเค ต้องลำบากหน่อยเพราะว่าต้องถือ แบบไหนดี แต่อันนี้มันเป็น Melon Band Sandbox แบบเก่านะ เพราะว่ามันมีแอปของมันอะมานี่มานี่มานี่มันมีแอปของมันอยู่แล้ว แต่มันจะไม่อัปเดต อันนี้คือแบบ อันแรกเลย อันแรกสุดเลย ปึ๊บปึ๊บจะไปไหนปืนไม่สามารถใช้ได้ เพราะมันต้องใช้สองมือในการทำแต่เมาส์มีแค่อันเดียว คลิกขวา แต่มันต้องทำอย่างเงี้ยอย่างนั้นโอ้มันทำอะไรได้ เออเออเออเจ็บกด ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แค่นั้นแหละมันทำอะไรไม่ได้เลยเกมเนี้ย ชิบแทง ดึงออกมา แทง แตกสลาย คลิปว่าจะไม่เหลืองนะ เออเออเออมันไม่มีปุ่มรีเซ็ตเหรอ โอเค ส่วนปืน วิธีเดียวก็น่าจะวิธีนี้จะได้ไหม เออ ใช่ โอเค รู้ละ หยิบคนมา หยิบปืน ไม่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 อ้าว กล้องหลุด โอเค ไม่เป็นไร เออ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 เล่นยากกันนะเนี่ยฟีดไว้จุ๊บยิงยิงยิงเอะหยิบหัว ยังไม่ปิวโอ้ยจุ๊บ หัวหลุดอ่ะอ่ะ ชิบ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  ระเบิดก็อ่ะเฮ้ย มันซูมออกซูมออกไม่ มันซูมออกไม่ได้มันซูมได้แค่นี้ เฮ้ยออกไปดิ ทำไมนี่มันอะไร เฮ้ย ออกไปดิ โอเค ระเบิด กด โอเครู้วิธีใช้ระเบิดละ อันนี้เป็นแบบคอมมันก็จะเล่นยากนะ ชึบ เออเออ ระเบิดได้ดี โอเคระเบิดขวดแก้วเอาพี่ปา เพราะว่าภาพมันจะไม่ค่อยดี นะ เพราะว่าภาพมันจะใช้ได้อยู่ รู้สึกมันจะติดเหลืองเลย เอาฟักทองมาดีกว่า ฟักทองบินได้ มันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยสนุกละ เลื่อนเมาส์ขึ้น ไม่เจ็บไม่เจ็บ เลื่อนเมาส์ ว้าว สนุกละขึ้นไปขึ้นไป จึ๊บ สนุกเลยไง โอเค น่าเบื่อจัดๆเลย หายไปดิหายไปเลย อันนี้ยังไม่ได้อัปเดตอะไรเลย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ของขวัญเปิดดิ แต่อันนี้มัน มันได้อัปเดตมาตอนไหน เปิดดูหลายปีที่แล้วมันก็ไม่ได้อัปเดตมา เนี่ยเวอร์ชันเก่าอยู่เลยยังไม่มีอันนี้ไฟอยู่เลย ยังไม่มีหอกไฟเลย นี่ก็ด้วยแล้วปืนก็มีปืนเลเซอร์หรือยัง ไม่ใช่ปืนนี้ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเนี่ยยังไม่มีปืนเลเซอร์ ที่จริงปืนนี้ อัปเดตล่าสุดคือปืนนี่มันเป็นปืนที่โคตรโกง แต่สมัยก่อนก็โกงอยู่ แล้วทำไมปุ่มนี้มันกดไม่ติด โอเค เรามาเล่นต่อสู้ได้ไหม อ้าวหลุด ต่อย อ้าว เปิดนี่อยู่ ต่อย โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ สมัยก่อนมัน มันบางขนาดนี้เลยเหรอ จำได้มันน่าจะใช่ สมัยก่อนมันไม่ได้แข็งแกร่ง สมัยก่อนไม่ได้แบบ เหมือนปัจจุบันอะสมัยก่อนมัน มันอ่อนแอกว่าปัจจุบัน ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนปัจจุบันแล้วอะ อ่ะ ดูสิ ปืนคลื่นเสียง สมัยก่อนคือปืนคลื่นเสียงมันไม่ได้ดีอะไรเลย มันก็แค่ผลัก แต่สมัยเนี้ยมันทั้งทำ damage แล้วก็ทำละโอเค หายตัวไปครับ โอเค เดี๋ยวคลิปมันจะยาวกันจบแค่นี้แล้วกัน ส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย มีนี่ว่า ค้อน มันสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แล้วมันใช้ได้ไหม เฮ้ย ไม่ใช่ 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 ใช้ได้ไหม เยี่ยมใช้ได้ด้วย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งขึ้นมาก่อน ทุบ โอเค ไม่ต้องเห็นฉากนั้นแล้วกันนะ เห็นแต่เศษซากก็พอ เอาหลุดอีกแล้วทำไมมันชอบหลุดวะ โอเค เออ มันไม่มีอะไรเลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไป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  มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย จริงๆ โอเค เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน แค่นี้แหละ ไปละ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย ถ้าไม่กดมิลอนตัวนี้ตาย นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย